ของแซบคนแย่งกันซื้อออกนอกฤดู
ก็ไม่พอขายหรอกค่ะ เพราะว่าคนต้องการเยอะมากจริงๆ
เดี๋ยวเสียอีหลากินมึงเอา <laughs> สวัสดีครับ
อีสานบ่เจ้าค่ะ
มาอีหยังอะล่ะ
มาดูสวนเกษตรยุคใหม่ค่ะ รายได้ดีมากๆค่ะ
ดีแบบบ่พอขาย มีเท่าใดเบิดเท่านั้น มันแม่นอีหยังล่ะวะที่น่ะ เดี๋ยวเสียอีหลานำพา
หมดตั้งแต่ยังไม่เก็บค่ะ หรือว่าถ้ามีก็เก็บปุ๊บก็หมดปั๊บเลยค่ะ คนต้องการเยอะ หมดตั้งแต่ยังไม่เก็บ หรือเก็บปุ๊บหมดปั๊บค่ะ มาอีหลาสิพาไปเบิ้ง นี่ค่ะ เป็นสวนเต็มพรึบเลยค่ะ
แม่นสวนอีหยังอะล่ะ
นี่ไงคะ สะเดาทวายค่ะ พืชเศรษฐกิจค่ะ
บากไอ้ดอกสะเดานะพี่น้องโอ้ยหล่านี่จะเป็นคนมักหลายคนต้องการหลายคนอยากกินหลายแม่นบ่อีหล่ะ
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะกำลังเป็นที่นิยมมากๆค่ะ
โอ้ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่บอกพี่น้องดู
วันที่ 30 กันยาค่ะ
2565เนาะ
2565 ค่ะ
โอเคนะครับนี่คือก่อนฤดูนะครับก่อนฤดู
แต่ว่ามีให้กินแล้วนะคะ
นี่ละของแซบคนแย่งกันซื้อนะ <laughs> มันของแซบบ้านเขานะออกนอกฤดูมีแต่คนถามหาเจ้าพวกเจ้าอยากได้กันบ่ล่ะ <laughs> อยากกินบ่เฮ้ยของมันแซ่บนะด้า
ปกติดอกเขานะคะจะออกต้นเดือนธันวาค่ะ จะหากินได้ตอนเดือนธันวาเลยค่ะ ฤดูกาลนั้นเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ออกก่อนฤดูกาลค่ะ ได้กินก่อนใครเพื่อน
<laughs> ผู้ใดก็อยากผู้ใดอยากก็นั่นนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันแซ่บนะ
อร่อยด้วยค่ะ ใช่
บ่ว่าสิกินกับป่นกับลาบกับโอ้ยสารพัดกินโอ้มันเป็นสมุนไพรสั้นยอดพ่อแม่นบ่อีหล่ะ
ใช่ค่ะ เป็นสมุนไพรได้ด้วยค่ะ ได้หลายสรรพคุณเลยค่ะ อิจฉาเจ้าของสวนจังเลยค่ะ มีรายได้เข้าทุกๆวันเลยค่ะ สุดยอดมากๆค่ะ
นี่แหละผลการกระทำนะพี่น้องไอ้จังซี่ เกษตรจังเฮาเนี่ยมันต้องยุคใหม่ต้องปรับปรุงต้องทำทุกอย่างมื้อนี้เจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่หรอกอีสานบ่เจ้ามาจอบลอยเอา <laughs> แต่เพิ่นส่งขายส่งเท่าไหร่อีล่ะ
กิโลละ120 130แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่พอขายหรอกค่ะ เพราะว่าคนต้องการเยอะมากจริงๆค่ะ เพราะว่าหากินได้ก่อนฤดูกาลอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวสิให้อีหล่าเก็บยอดอวบๆงั้นงามๆเป็นตาแซบตาแซบเด้อครับเด้อ
นี่
<laughs> นี่ก็สิเก็บจังซี่นะครับโอ
ก็ดึงใบแก่ออก
้
<laughs> ดึงออกได้ค่ะ
<laughs> นี่
นี่ เอาแค่พอไปกินนะคะ
เอาตะดอกมันนะครับนี่จังซี่เลย
นี่ สวยมาก
นะครับ นี่ บ่ต้องลวกก็ได้ถ้าผู้ใดมักขมอ่ะถ้าผู้ใดนั่นก็เอาไปลวกจักหน่อยนะพี่น้องมันก็สิขมอำลำพอดีนะครับ
ไม่แต่ว่าไม่ขมนะ
อันนี้ออกมันๆขมนิดๆเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมีเป็นพันธุ์ของเขาเนาะไม่ใช่พันธุ์ที่เก็บไอ้ที่เกิดตามทั่วไป
พันนี้ยังก็ละ
พันธุ์ทวายค่ะ ไม่ขมค่ะใช่ค่ะ
กระเดาพันทวาย
ทานสดๆได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นยาด้วยค่ะ
เอาเก็บอีละ นี่ละนะครับ ดอกพองามๆเลย
นี่เอาใบแก่ค่ะ
<laughs> จึงสั้นเลยบ่
ค่ะ เอาใบแก่ออก
<laughs>
นี
สุดย่อดสุดยอด มาเก็บดอกนี่ด้วยละ หัก เปาะนั่นโอ้นี่งามบ่ล่ะโอ้
เพาะ
นี่สวยสวยสวยนี่พอกินเลยนะพี่น้องนะ
นี่ค่ะ
นี่แหละ
ก็ได้ประมาณมื้อหนึ่งอยู่ค่ะนี่
<laughs> อันนี้นำมาให้เบิงเพื่อให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางหรือจังใดก็แล้วแต่นะพี่น้อง เพราะว่าเกษตรยุคนี้มันต้องมีอาชีพเสริมนะพี่น้องบ่แม่นถ้าสิไปเฮ็ดทำแต่นาอย่างเดียวบ่ได้กินนะครับ ต้องมีตัวเสริมตัวซอยพร้อมนะครับ <laughs> เอาคือยังกินเล่นจังสั้นล่ะ
<laughs> มันหัก
เดี๋ยวสิให้กินเดี๋ยวสิให้กินเอากินจากคำโปมๆดู
เนี่ยเหรอ
<laughs>
หมดแล้วนะ
เดี๋ยวสิให้หลากินมึงเอา <laughs> หวานบ่ล่ะ
ทานได้ค่ะ ไม่ถือกับหวานแต่ว่าทานง่ายค่ะทาน
บ่ถึงกับขมเนาะ
ไม่ถึงกับผมพูดผิด <laughs> ไม่ถึงกับหวาน
โอ้ยหาขวบเฮ้ยดอ
ไม่ถึงกับ <laughs> มันมีแต่ความหวานก็นึกถึงแต่ความหวานเนาะ ทานง่ายค่ะ
สุดยอดอีหลีนะพี่น้องเกษตรยุคนี้ต้องทำจังซี่นะพี่น้องปรับปรุงเจ้าของมีที่จัดไปเลยนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นนี่เพิ่นเก็บขายส่งขายทุกเช้านะพี่น้อง ทุกยามมื้อเช้าเลยมื้อละ6-7 กิโล6-7 กิโลกันสิได้ประมาณ700-800 บาทต่อเช้านะครับ นี่แค่สวนน้อยๆประมาณจาก2ไร่กว่าไอ้สองงานกว่าเท่านั้นเองนะครับก็ปลูกนี่เพิ่นปลูกว่าประมาณ100กว่าต้นเท่านั้นนะครับ สุดยอดบ่ล่ะเกษตรยุคใหม่ถ้าฝนบ่เลงหรือว่าฝนบ่ตกชุกจังซี่นะพี่น้องมันสิออกเยอะกว่านี้เลยออกได้เป็น2เท่านี่เลยนะครับ อันนี้อีหลีนะครับ ถ้ามันออกสีแรงๆแน่กระเดาพันทวายออกนอกฤดูออกก้อนหมูฮะผู้ใดก็อยากกินเอาไปขายใส่คนผู้ใดก็เอานะครับมีแต่รวยกับรวย
ใครสนใจก็เอาไปเป็นแนวทางเอาไปปรับใช้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ